สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมที่เข้ามารับชมคลื่นผ้านุ่มหน่อยนะครับผม เมื่อนี้คลื่นผ้านุ่มหน่อยก็มีงาน อ่าอีกรูปแบบหนึ่งใบเบิ่งแล้วครับผมเป็นแบบเดิมอยู่ครับเพียงแต่ว่าลักครับผม ลักนี่สิแปลกตาขนาดครับผมมันสั่งมากบ่คือหมู่ ส่วนชุดนี้เป็นชุด สามสิบเอ็ดลักนะครับผม สามสิบเอ็ดลักเล่นนกเล่นไก่เนาะครับผม บ่วง สี่จุดห้า นิ้ว เอ็นเบอร์เก้าสิบปอนด์ต่อปลาย พี อี ระบบห่วงล็อกคาอัตโนมัติเนาะครับผม อันนี้บ่วงสี่นิ้วครึ่ง เพิ่นเจาะจงว่าเพิ่นสิไปเล่นไก่เนาะครับผมแต่ว่า เขาก็คือง่ายๆว่าในสูตรเดียวมันเล่นนกได้อยู่แล้ว แต่เพิ่นสิไปใส่กับไก่ซื่อๆเนาะครับ บัดนี้มาเบิ่ง ชุดนี้ยี่สิบห้าลัก เป็นลักยาวเจ็ดนิ้วลักเลดเนาะครับผมอันนี้ก็ลักเลด ยาวเจ็ดนิ้ว บ่วงห้านิ้วอันนี้เพิ่นสิไปต่อนกอีลุ่มเนาะครับจำนวนยี่สิบห้าลักเอ็นเบอร์เก้าสิบปอนด์ ต่อไปพี่อีระบบห่วงล็อกขาอัตโนมัติเนาะครับผม เล่นไก่ก็ได้เนาะครับผมเล่นนกก็ได้ เอาง่ายๆว่าเลือกเล่นเลยครับผม ทุกอย่างมันออกแบบมาให้มันจบในสุดเดียวไว้หมดแล้วครับผมก็เทื่ออยากไปเล่นนกก็เล่นอยากเล่นไก่ก็เล่นนะครับผม ป่านนี้มาเบิ่งสุดนี้ครับผมบัดนี้ ตั้งแต่เฮ็ดคลื่นมาสิบสามปีสิบสี่ปีแล้วเนี่ย เกิดมานี่หาก็เคยเห็นหลักคลื่นยาวเนี่ยครับผม ยาวบ่ยาวเบิ่งเอานะครับผม ขนาดบ่วงห้านิ้วเอ็นเบอร์เก้าสิบปอนด์ต่อไปพี่อี ระบบห่วงล็อกขาอัตโนมัติ แต่ระบบของคลื่นเนี่ยเล่นนกเล่นไก่ได้เนาะครับแต่เพิ่นสิไปใส่เล่นนกบาดนี้ เล่นนกจังไดสิอธิบายให้ฟัง หลักยาวๆเนี่ยความหมายของเพิ่นนี่คือเพิ่นสิปักลงมาจนฮอดนี่ ปักเอาขานะครับบ่ได้เอาคอเด้ปักลงมาฮอดนี่สิเอียงหลักน้อยนึง เพื่อเอียงเพื่อหยังก็ได้พอดีนะครับผม เวลานกติดเราสิบ่อยากให้มันถอนเราว่ามันยุ่งกันเวลาถอนแล้วมันพันกัน บัดนี้ก็เลยต้องการหลักยาวสิบสี่นิ้วนะครับยาวสิบสี่นิ้วเลยเด้อนี่หลักนี่ หลักเหล็กผิวทองแดงนะครับผม เหล็กผิวทองแดงมีโอกาสเป็นสนิมสูงนะครับผมแต่ว่าบ่ได้ส่งผลเสียต่อคลื่นบ่ได้ส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพคลื่นนะครับผม สาเหตุที่เอาหลักเหล็กผิวทองแดงเฮ็ดเพราะว่ามันแข็งแรงกว่าหลักเลดเนาะครับผม ในระยะความยาวเด้ครับ ในระยะความยาว นะครับส่วนเชือกโยงหลักนี่ครับผมเชือกโยงหลักนี่ เพิ่นบ่ให้มันเลื่อยมาฮอดปลายพี่เพิ่นว่าเวลาใส่งานมันคล้องกันมันโยงกัน เพิ่นบอกว่าให้ห่างจากปลายเข้ามาสองนิ้วถึงสามนิ้วบ่ให้มันเลื่อยหลัก นี่นะครับ ยาวครับบ่ครับเบิ่งมือผมกำเนี่ย โอ้ย นี่หลักยาวสิบสี่นิ้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไม่สากวัดให้เบิ่งเลยเนี่ย สิบสองนิ้วอยู่นี่นะครับบวกมาอีกสองนิ้ว นี่นะครับผมนี่สองนิ้ว เป็นสิบสี่นิ้วนะครับผม อันนี้ถือว่า เป็นงานสั่งมา สำหรับเพิ่นนะครับผม นี่ละมักแบบใดโทรมาสั่งผมผมเฮ็ดให้หมดล่ะครับผม ขอแค่ว่าคุยกัน ราคาอย่าไปตกใจเด้อผมแจ้งไว้ก่อนเด้อ สามสิบเอ็ดลักชุดนี้ ลักเรท ห้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ก็สามสิบเอ็ดลัก แต่ว่าลักยาวนะครับผมราคาก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าร่วมส่งคือกันร่วมส่งเก็บปลายทางนะครับผมมีแต่เฮ็ดระบบปลายทางนะครับบ่มีมัดจำเด้อผมบ่มัดจำ ถ้าบ่ว่าเคยซื้อขายกับผมมาโดนแล้วอีนี้ครับผม ผู้ที่เพิ่นเคยซื้อขายเพิ่นมีในบัญชีเพิ่นสิโอนมาไว้โลดครับผมสั่งแล้วก็โอนมาไว้ นี่แหละครับงานเดินทางมื้อนี้ครับผม สามชุด แต่ว่าชุดนี่นะครับผม เฮ็ดขึ้นมาสิบกว่าปีนี่ก็เพิ่งได้เฮ็ดหลักยาวสุดนี่นะครับเพราะว่าเคยเฮ็ดยาวสุดแค่เก้านิ้วบ่วงเดียว บ่วงเดียวบ่วงห้านิ้วแต่ว่าหลักยาวเก้านิ้ว นะครับบ่วงผีเสื้อห้านิ้วหลักยาวเก้านิ้ว เคยเฮ็ดยาวสุดเท่านั้น แต่บัดนี้มาเจอเพิ่นนี่อยู่มุกดาหารเนี่ย อำเภอดอนตาลมุกดาหารเนี่ย เอายาวคักเพิ่นว่าถ้าเกิดว่ามันยาวหลายเพิ่นสิตัดเอา เอาอยากได้จังไดก็จัดให้ครับ จัดให้โลดมักเล่นแบบใดแต่ว่าปักเอาข้อก็ได้อยู่ดอกผมว่าเด้ เบิ่งจากลักษณะการใช้งานได้นี่ปักเอาข้อก็ได้ ส่วนนี้ต่อนกนะครับเพิ่นสิไปต่อนกอีลุ่ม ต่อไก่ก็ได้คือกันนะครับแต่ว่าเพิ่นเจาะจงอยากต่ออีลุ่ม ลักกันยาวเจ็ดนิ้วปกติเฮาธรรมดานะครับผมต่ออีลุ่มเฮาทั่วไป อันนี้ลักเรดนะครับผม ลักแต่เลด อันนี้ลักแต่เลดด้วยกันครับผม นั่นแหละครับ สนใจแบบไหนมักเล่นแบบไหน ก็ติดต่อกับมาเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนะครับผม มักเล่นชุดจักลักลักยาวเท่าใด จัดให้ครับ เฮ็ดตามผู้ใช้งานนะครับผมแต่ว่าระบบกลไกทุกอย่างนี่ออกจากผมแต่ความยาวลัก อยู่ที่ว่า ลูกค้าใช้งานแบบใดเขาก็ตัดให้ส่ำนั้น ตัวนี้สิหกนิ้วครึ่งเนาะครับผมเป็นหกนิ้วครึ่งเพราะว่ายามต่อไก่ตกหน้าหนาวหน้าแล้งมาลิ้นมันก็สิค่อนข้างแข็งก็สิพอดี ยามฝนก็บ่ค่อยมีไผไปต่อหรอกครับผมยุ่งหลาย อันนี้เพิ่นสิต่อนกนะครับผม นะครับ ต่อนกก็อยู่ประมาณนี้ สามชุดนี้ระบบกลไกแบบเดียวกันหมดนะครับผมต่างแค่ว่าตัวนี้บ่วงสี่นิ้วครึ่งตัวนี้ห้านิ้วตัวนี้ห้านิ้ว เล่นนกเล่นไก่หมดนะครับผม เพียงแต่ว่า มาต่างกันที่ หลัก อันนี้ก็โคตรพ่อโคตรแม่ของความยาวหลักเลยแหละครับผมโอ้ย หาก็เคยพอแล้วครับ นี่แหละยาวกว่านี้ก็เฮ็ดให้แล้วครับผมยาวเม็ดหนึ่งก็สิเฮ็ดให้แล้วถ้าสั่งเข้ามาครับ แล้วแต่ผู้คนมักนะครับผม อย่างไรก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่เข้ามารับชมครืนพรานหนุ่มน้อยนะครับผมเมื่อนี้ก็ มารีวิวเบิ่งครืน มันบ่แปลกหรอกครับ แต่ว่าหลักยาวมันแปลกตาเขาอะนะครับบ่เคยเห็นบ่เคยได้เฮ็ดเพิ่งได้เฮ็ดครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้เด้อครับผมผู้ใดสั่งเข้ามาเอ่อบ่ต้องห่วงว่าบ่มีระบบปลายทางนะครับผมเก็บปลายทางทั้งนั้นแหละครับผม ราคาที่ผมเสนอมานี่คือรวมส่งเก็บปลายทางนะครับผม นะครับ สนใจแบบไหนติดต่อเข้ามาเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอเด้อครับผม หรือว่าทักหา Facebook พรานหนุ่มน้อยแห่งภูลังกาเนาะครับผมส่วน TikTok ก็ อ่าเขียนคำว่าพรานหนุ่มน้อยแห่งภูลังกาให้กันนะครับผมหรือว่าใน Facebook พิมพ์คำว่าครืนพรานหนุ่มน้อยแห่งภูลังกา หรือพิมพ์คำว่าครืนพรานหนุ่มน้อยจะซื้อก็ได้ครับผม ใน TikTok ใน YouTube หรือว่าใน Facebook พิมพ์คำว่าครืนพรานหนุ่มน้อยขึ้นมาหมดแล้วครับผมมีให้เห็นหมดเลย ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ